สิ่งที่จับตามองกันก็คือกลุ่มสวิงโหวตในกรุงเทพมหานครนะคะ นอกเหนือจาก New Voters ที่จะมีอยู่ราวๆ 6-7 แสนคนแล้วที่ยังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์ในรอบเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา ก็ยังมีกลุ่มคนที่ถูกมองว่าเป็นฐานเสียงทางการเมืองที่ในเวลานี้อาจจะมีตัวเลือกมากขึ้น เปลี่ยนใจกันมากขึ้นค่ะ ช่วงเวลานี้ผู้มีสิทธิ์ ออกเป็น2เสียงด้วยกัน กลุ่มหนึ่งตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกใครแต่อีกส่วนหนึ่งยอมรับเลยว่าโค้งสุดท้ายแบบนี้ยังบอกกับตัวเองไม่ได้สักทีว่าจะเลือกใครนะคะ คุณ Phattraporn Tanngam ก็ไปชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพคุยละค่ะว่าทำไมถึงยังตัดสินใจไม่ได้กันสักทีนะคะ ติดตามจากคุณภัทราพรอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ เหตุผลคืออะไรคะ
คุณพรวดีคุณจิรชตาคะหลากหลายเหตุผลเลยนะคะที่ครั้งนี้การเลือกตั้งนั้นหลายคนยังไม่สามารถตัดสินใจได้ค่ะหนึ่งในนั้นนั่นก็คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่มีผู้สมัครนั้นลงสมัครมากที่สุดกันถึง30คนค่ะที่สำคัญคือพวกเขารอฟังนโยบายให้ชัดเจนก่อนนะคะที่จะตัดสินใจได้ค่ะและถ้าไปดูนะคะว่าบรรยากาศการค้าขายที่ตลาดยามเช้าเนี่ยแหละค่ะแม้ว่าจะพบเจอผู้คนกันมากมายแต่ว่าเท่าที่ไปพูดคุยกับบรรดาผู้ค้าหรือว่าผู้ซื้อนะคะหลายคนก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาพร้อมใช้สิทธิ์แล้วนะคะและไปตรวจสอบสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะก็ตั้งใจว่าวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นั้นจะออกไปใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเพื่อที่ว่าช่วงเวลาที่เหลือจะได้เดินทางไปทำธุระอย่างอื่นได้ค่ะและถ้าถามนะคะว่าตอนนี้ตัดสินใจกันได้แล้วหรือยังค่ะหลายคนก็บอกว่าตัดสินใจกันมาได้ตั้งแต่ก่อนวันรับสมัครเลือกตั้ง 31 มีนาคมแล้วนะคะแล้วก็มีคนรักเดียวใจเดียวอยู่ในดวงใจเนี่ยกันมาตั้งนานแล้วค่ะแต่อีกส่วนหนึ่งค่ะหลายๆคนเหมือนกันบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อยากจะขอรอดูนโยบายก่อนค่ะยังห้ำหั่นขับเคี่ยวกันอยู่ในใจของตัวเองนะคะเพราะว่าเขาบอกว่านโยบายก็สูสีกันแล้วก็บุคลิกท่าทางของแต่ละคนนั้นก็สูสีกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะและอาจจะไปตัดสินใจกันหน้างานเลยก็คือวันที่ 22 พฤษภาคมเดินเข้าคูหาแล้วก็ไปกาคนที่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ ในใจที่ดูเอาไว้อยู่ประมาณ3คนค่ะ ก็สูสีกันนะ3คนเนี้ยเพราะว่าตัวเราเองก็ดูในส่วนของผลงานในส่วนของตัวบุคคลมากกว่าที่จะดูพรรคอะค่ะก็ชอบในส่วนของตัวแนวคิดของเขาที่ จะมาพัฒนากรุงเทพในแบบแนวใหม่ที่เรายังไม่เคยแบบเห็นใครที่จะคิดจะทำมาก่อนแต่ทั้งนี้มันก็ต้องดูว่าเขาจะทำได้จริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่คิดเอาไว้นะคะก็จะมี2คนน่ะค่ะ
ให้คะแนนเท่าไรกับเท่าไรคะ
ก็50-50ทั้งคู่รอลุ้นอีกทีค่ะว่า
ค่ะ
รอลุ้นอีกทีว่าจะ ว่าของใครมันจะดูดีกว่ากันว่าใครจะพัฒนาบ้านเมืองได้ดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนแรกนี่ ก็ทั้งคู่อะค่ะเหมือนกันก็คือว่า ดูแนวทางที่เขาเสนอมาว่าเขาจะพัฒนายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนในใจแล้วหรือยังคะ
มีแล้ว
กี่คนคะ
คนเดียว
ให้กี่คะแนนคะ
เค100ครับ
ตัดสินใจได้เมื่อไหร่ว่าจะเลือกคนนี้หนึ่งเดียวในดวงใจคะ
โอ้นานแล้วก่อนสมัคร
ก่อนสมัครแล้วด้วยชอบอะไรเขาคะ
<laughs> ครับ คือเขาทำแบบต่อเนื่องมาครับทำแบบต่อเนื่องมาแล้วก็ไม่ได้หยุดอะไรเลย
ทีนี้ถ้าพูดถึงความเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ แน่นอนว่าเมืองหลวงของประเทศไทย หลายคนพูดถึงความศิวิไลซ์ค่ะ ทั้งเป็นเมืองท่องเที่ยว ความน่าอยู่จากความเติบโตของเมือง การข้ามจังหวัดเข้ามาหาโอกาสหางานทำของผู้คน และใช้ชีวิตในหลากหลายมิติกันเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เติบโตกันในหน้าที่การงานและครอบครัวนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะที่คนในกรุงเทพนั้นต้องเผชิญกันไปด้วยกัน นั่นก็คือปัญหาต่างๆที่สะสมกันมาเป็นระยะระยะต่อเนื่องกันหลายยุคหลายสมัยของผู้ว่ากทมนะคะ จนมาถึงปัจจุบันค่ะ อย่างปัญหาน้ำท่วมรถติด ฝุ่น PM 2.5 การก่อสร้างทางเท้าที่ไม่แล้วเสร็จ ปัญหาขยะรวมถึงปัญหาระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่เชื่อมต่อค่ะ ประเด็นเหล่านี้นะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้น ก็ยังคงต้องใคร่ครวญกันหนักเหมือนกันค่ะว่าต้องการผู้นำที่แท้จริงไม่ขายฝันและแก้ปัญหาได้จริงค่ะ และยังคงเป็นเหตุผลที่ผู้มีสิทธิ์อีกหลายคนนั้น ก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ในขณะนี้ค่ะ
มี2คนครับ
ให้เท่าไหร่กับเท่าไหร่คะ
ให้75กับ60ครับ
ค่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายทั้งคู่เลยครับผม
เฉือนกันที่อะไรคะตอนนี้
คือเอาความรู้สึกผมก็คือ คนที่75ครับ 75% อ่ะเขาเคยได้เข้ามาสัมผัสกับ บรรยากาศของปัญหากรุงเทพมหานครกับคนใหม่ที่60เป็นคนที่ 60% ครับเขาเป็นคนใหม่ที่เขาเข้ามาเรายังไม่เห็น วิสัยทัศน์ที่มันตรงกับปัญหาจริงๆแต่ถามว่าโอกาสที่เขาจะเข้ามาแล้วพบเจอกับปัญหามันมีไหมมันมีแต่ ก็เลยอยากได้ถามว่าบางจุดที่เขาแถลงนโยบายออกมามันก็มีส่วนทำให้ บางส่วนที่เป็นปัญหาของในชุมชนเมืองมันอาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นแต่ บางส่วนก็ยังไม่ได้ถูกพูดกล่าวถึงแค่นั้นเองเราเลยกลายเป็นว่ายังอาจจะไม่เจอปัญหาตรงนั้นต้องก็อยากให้โอกาสเขาได้เข้ามาเจอกับปัญหาด้วย
ค่ะ
สูสีอยู่ค่ะ แต่มีสองคนแน่นอน
สองคนในใจ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายทั้งคู่
ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มร้อยคะแต่ละคน
ให้ทั้งสองคนตอนนี้นะตอนนี้เท่ากัน
เท่าไหร่คะ ถ้าเต็ม
99
เฉือนกันที่อะไรคะถ้าจะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อจะเฉือนกันที่ ความเหมาะสม
การเตรียมเอาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะของคนกรุงเทพครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์กว่า 4,300,000 คนค่ะสำหรับคนกรุงเทพทั่วไปนะคะก็ยังฝากความหวังไปถึงผู้มีสิทธิ์โดยตรงด้วยนะคะว่าก็ขอให้เป็นตัวแทนออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆแล้วก็เลือกคนที่คิดว่าใช่มากที่สุดค่ะเพราะอย่างน้อยประชากรแฝงนะคะในกรุงเทพมหานครนั้นมีมากกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะและในจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 4,300,000 คนนั้นในจำนวนนี้ทางกรุงเทพมหานครแถลงออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็พบว่าเป็นผู้หญิงมากกว่า 2,200,000 คนนะคะสถานการณ์ไม่ว่าจะได้ใครเป็นผู้ว่ากทมค่ะมิติที่หลากหลายต่อการแก้ปัญหาเป็นความคาดหวังสูงมากเลยนะคะสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าไม่ได้เกิดการเลือกตั้งมานานถึง 9 ปีแล้วค่ะคุณพรบดีคุณจิรชตาคะถามผู้สมัครผู้ว่ากทมหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าความคาดหวังและปัญหาที่รอคอยการแก้ไขเนี่ยแหละค่ะก็เป็นความกดดันอย่างหนึ่งแต่ว่าก็จะพยายามกันทำให้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ